ตาด้านซ้ายคือบอดสนิทผมขอว่าเอาตาด้าน ด้านด้านขวาของผมนี่ไปให้ไหมได้ไหมแบ่งดวงตากับผมไปเลยคนละข้างผมให้ได้ครับสำหรับลูกผม
แค่ขับรถปาดหน้าอย่างเงี้ยมันจะแบบถึงก็ต้องขี่รถมาแบบประกบยิงถึงเอาให้ตายขนาดเนี้ยค่ะ
รายงานอาการเบื้องต้นของน้องอิงล่าสุดนะครับตอนนี้ทีมแพทย์ได้เคลื่อนย้ายน้องอิงเข้ามาอยู่ที่หอผู้ป่วยศัลยกรรมอุบัติเหตุ ไอ ซี ยู ศัลยกรรมนะครับอาการเบื้องต้นก็เหมือนเหมือนเดิมในตอนเช้าก็คือว่าเอ่อกระสุน ลูกปลายห้าห้านัดที่ฝังอยู่ในหัวสมองเอ่อไม่ไม่เข้าไปกระทบ ที่ส่วนที่ที่อันตรายคุณหมอไม่ต้องไม่ต้อง ทำการผ่าออก เอ่อ ตาด้านซ้ายคือบอดสนิทส่วนแก้มซ้ายนี่ทำทำการศัลยกรรมแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ ส่วน ตาขวานี้ เขาได้ทำการซ่อมแซมในส่วนที่ที่เสียหายไปแต่ก็ยัง ดูอาการห้าสิบห้าสิบ ส่วนในตัวผมได้ได้ปรึกษาคุณหมอแล้วว่าเออถ้าถ้าหากว่ารู้ว่าตาของน้องอิงคือลูกลูกของผมเนี่ย เอ่อ จะบอดสนิทจริงๆผมขอว่าเอาตาด้าน ด้านด้านขวาของผมนี่ไปให้ไหมได้ไหมแบ่งดวงตากับผมไปเลยคนละข้าง เออแต่คุณคุณหมอบอกว่า คุณไม่สามารถทำแบบนั้นได้ถ้าคุณถึงถึงจะให้ได้ก็จริงแต่กฎหมายมันให้ไม่ได้ ถ้าจะให้ได้จริงๆก็เหมือนคนทั่วไปก็คือเหมือนคนพวกตาบอดทั่วไปก็คือ เอ่อ จะให้ได้ก็คือแบบแค่แค่ ม่านตาหรือหนังตาอะไรเงี้ยครับ ท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดู ดูรายละเอียดอีกหน่อยครับผมให้ได้ครับสำหรับลูกผม
คือคำให้การของผู้ต้องหามันมันมันไม่น่าเชื่อเพราะว่าแค่ขับรถปาดหน้าอย่างเงี้ยมันจะแบบถึงก็ต้องขี่รถมาแบบประกบยิงถึงเอาให้ตายขนาดเนี้ยค่ะใคร
เราอยากจะให้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการยังไงเพิ่มเติมไหมทั้งในในส่วนของหลักฐานต่างๆของ ผู้ก่อเหตุและกลุ่มเพื่อนที่มาด้วยวันในวันนั้น
อยากให้ตรวจสอบแบบ ให้ละเอียดมากกว่านี้ให้ให้ละเอียดมากกว่านี้ค่ะอยากให้ดูแบบ เกี่ยวกับแบบโทรศัพท์มือถือของคนร้ายว่าแบบเผื่อจะเป็นหลักฐาน ให้แบบเป็น ได้หลักฐานมาเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้ พออิงเขาเป็นแบบนี้ ทางเราทางครอบครัวได้รับผลกระทบยังไง เรามีความเครียดยังไง
ก็ได้รับ
ได้
นะครับไหนเราก็ว่าไปครับ
ปกติลิ้นเขาเป็นเสาหลักอยู่แล้ว
ก็ปกติอิงก็เป็นคนที่หาเงินเข้าบ้านคนเดียวเพราะว่าหนูเป็นคนเลี้ยงลูกคอยเลี้ยงลูกอยู่บ้านส่วนอิงก็เป็นคนที่คอยทำงานหาตังค์ มาจุนเจือแบบมาให้ครอบครัว
ผมอยากจะขอโทษกับญาติผู้
อืม
ที่ได้รับผล ผู้รับบาดเจ็บอะครับ
ครับ
ครับ ผมต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าผมกับเบิร์ตอะไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆ
ครับ
แล้วก็แสดงความเสียใจด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งถ้าผมรู้ว่าผู้ก่อเหตุอะมีอาวุธปืนอยู่ที่ตัวในขณะที่มานั่งดื่มกับพวกผม ผมคงไม่ยินดีที่จะนั่งดื่มด้วย แล้วก็คงไม่ยินดีที่จะขึ้นรถเขาไปหรอกครับ
อืม
ยังไงผมต้องกราบขอโทษด้วยครับ เพราะว่าผมก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือผมสองคนไม่รู้เลยจริงๆว่ามันจะเกิดเหตุร้ายๆแบบนี้กับครอบครัวชีวิตของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอะครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube X และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ